สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน เจอกันวันนี้วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับ เที่ยงพอดีทานข้าวกันหรือยังเนาะ วันนี้มาทักทาย เอฟ ซี วันนี้วันสลากออกนะตอนเที่ยงนะครับวันนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะได้ลุ้นแนวทางครับลุ้นกับรัฐบาลไทยวันนี้จะติดสักชุดหรือเปล่า ไม่รู้ว่าจะบนบนหรือล่างนะครับ คราวที่แล้วให้ เอฟ ซี ติด ล่างมาหนึ่งชุดนะครับก็คือสองศูนย์ศูนย์สองนะครับ สำหรับบนก็ พลาดนะครับไปออกอยู่ข้างหน้านู่นนะครับเที่ยวนี้ก็มาลุ้นกันดูว่าจะได้ผลหรือไม่วันนี้นะครับ สวัสดีทุกท่านที่ติดตามนะครับ สำหรับเมื่อวันศุกร์ต้องขออภัยอย่างสูงนะ ลาวพัฒนาออกตัวเดิมนะครับ เจ็ดศูนย์ สามเก้านะครับ ของผมมีเลขเจ็ดอยู่แต่ว่าเจ็ดไม่มีเจ็ดศูนย์นะ มีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองเจ็ดสามไปออกเจ็ดศูนย์นะครับ ก็ออกสามเก้าตัวเดิมก็กินแห้วไป <laughs> สำหรับเมื่อวาน เอฟ ซี คนไหนที่เข้าไปในกลุ่มนะที่ผมเชิญเข้ากลุ่มไปก็โชคดีไปเมื่อวาน แนวทางนอยแตก ชุดเน้น นะครับเมื่อวาน โชคดีไปชุดเน้นเน้นเน้น เมื่อวานให้นอยไปเด่นศูนย์หกกับสี่สามแล้วก็มีชุดหนึ่งสองห้าเจ็ดแปดเก้าหกห้านะครับ เมื่อวานนอยแตกชุดเน้นก็คือ ออกหนึ่งหกศูนย์นะครับหนึ่งหกศูนย์แต่ผมให้เจ็ดศูนย์หกก็ออกชุดเน้น หกศูนย์ศูนย์หกเมื่อวานแล้วก็ออกอีกชุดหนึ่งคือหกห้า ไปออกนอยพิเศษนะครับนอยแรกเลยนะ ก็มี เอฟ ซี ได้กันเยอะอยู่ในกลุ่มนะครับ หกศูนย์ชุดเน้น แล้วก็ ชุดที่ไม่ได้เน้นก็มีหกห้าชุดหนึ่งนะครับผมให้น้อยๆชุดนะครับเมื่อวานนี้ ใครอยู่ในกลุ่ม นะครับใครอยู่ในกลุ่มนะครับก็ได้น้อยไปใครเข้าไป ก่อนหน้านี้แล้วก็เข้าเมื่อวานถือว่าโชคดีมากนะครับสำหรับ ไปลุ้นหน่อยนะครับ ช่วงนี้ก็แตกวันก่อนก็แตก หนึ่งสี่ หนึ่งสี่สำหรับหน่อย ไม่มีคนเชื่อหรอกว่าผมให้ ฮานอยแม่น <laughs> นอกจากคนที่อยู่ในกลุ่มเท่านั้นแหละเขาจะรู้ว่าผมให้ฮานอยแม่น <laughs> แตกเกือบทุกวัน อย่างเงี้ยอย่างเมื่อวานในแตก ชุดเน้นเลยหกศูนย์ นะครับให้หกให้ศูนย์หกออกหกศูนย์ก็กลับตัวกันนะชุดเน้นนะ แล้วอีกชุดหนึ่งหกห้าตรงๆเมื่อวานนี้ สำหรับวันนี้มาลุ้นแนวทางรัฐบาลไทยนะครับสำหรับใครที่อยากเอาไปทักทายในกลุ่มก็เชิญได้นะ เอาเฉพาะคนที่ สมัครใจแล้วก็เชื่อเชื่อใจผมนะครับเชื่อมั่นใจผมเชื่อเชื่อผมนั่นแหละเชื่อใจผมนะ คนที่ไม่เชื่อใจคนที่ไม่อยากเข้าก็อย่าทักไปเด้อผมรู้สึกว่าตอนนี้จะสับสนไม่รู้ว่าใคร เพิ่มไปทำไมไม่รู้เพิ่มเพิ่ม เพิ่มเป็นเพื่อนไปนะครับแต่ไม่รู้ว่าอยากจะเข้าไปหรือไม่เข้าผมไม่รู้นะครับ เพิ่มเป็นเพื่อน แล้วก็เพิ่มไปเฉยๆงั้นแหละผมก็เวลาผมเชิญไปก็ไม่เข้าในกลุ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะลบออกหมดนะครับ ใครที่อยู่ในกลุ่มแล้วก็ สบายใจได้ สำหรับคนที่ ทักแอดไปแล้วก็ไม่ ไม่พูดอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมลบออกหมดนะครับ ผมต้องการคนที่ อยากจะเข้าไปทักทายกันในกลุ่มนะครับ นะมาดูช่องทางที่จะเข้าไป เวลาทักไป เพิ่มเพื่อนแล้วก็ทักหน่อยผมจะได้รู้นะครับเดี๋ยวผมจะเชิญเข้านะครับ มันดึงเข้าไม่ได้มันต้องเชิญเชิญแล้วก็ท่านก็กดเข้าไปเองนะครับ หนึ่งสี่เจ็ด ศูนย์สามหก เค พี นะครับนะ ใครที่อยู่ในกลุ่มก่อนหน้านี้ก็ นะไม่ต้องทักไปเด้อ หมายถึงว่า กลุ่มนู้นกลุ่มที่เคย ทำก่อนหน้านู้น นะครับเก้าห้ากับสองสี่เนี่ยผมยกเลิกไปแล้วเด้อ แล้วก็กลุ่มอะไรเนี่ย เจ็ดแปดเก้าอะไรนั่นนะครับอันนี้คือกลุ่ม ที่ผมทำเองนะครับ หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์สามหก เค พี นะครับ นี่นะ เพิ่มเพื่อนแล้วก็ ทักไปว่าอยากเข้ากลุ่มแค่นั้นแหละเดี๋ยวผมเชิญไป นะครับ สำหรับฮานอยก็ส่งให้ในกลุ่มนะครับ เท่านั้นเอง แล้วก็ผมไม่ได้มาบอกอยู่ทางนี้นะครับ คนเขาอยู่ในกลุ่มเขาก็รู้ว่า ถูกไม่ถูกนะครับ มี เอฟ ซี ได้เมื่อวานเนี่ยขอบคุณนะ เอฟ ซี ที่ที่ได้ สองสามวันที่ผ่านมาแล้วก็เลี้ยงกาแฟไป ฮานอยแตก เขารู้ดีแหละก็อยู่ในกลุ่ม สำหรับวันนี้รัฐบาลไทย มาดูรัฐบาลไทย นะ ชอบก็ลุ้นไม่ชอบก็ดูไว้นะครับ นะครับ วันนี้ให้ลุ้นเลขเจ็ด นะครับบน เจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดสี่เจ็ด นะครับแล้วก็ห้าเจ็ดกับเจ็ดสาม ชุดสองตัวผมชอบอยู่เก้าเจ็ดแปดกับเก้าสี่เจ็ดนะครับ นะครับ เจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดสี่เจ็ด นะครับแล้วก็เก้าเจ็ดแปดเก้าสี่เจ็ดแล้วก็ลองที่ห้าเจ็ดกับเจ็ดสามด้วย สำหรับล่างเน้นเจ็ด เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสองลองเจ็ดห้า นะครับลุ้นกันดูนะครับ ตรงกันหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์สามหกตรงกันเรื่องอะไรอ่ะ ผมไม่ได้ให้หวยนะตัวนั้นอ่ะ หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์สามหกไม่ใช่เลขที่ผมให้นะ ฟังให้ดีๆหน่อยเวลาฟังนะ ไม่ใช่ผมให้หวยตัวนั้นนี่ตัวนี้เนี่ยผมให้วันนี้เนี่ยนี่ หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์สามหก เค พี น่ะคือช่องทางที่จะเข้าไปในกลุ่มใครอยากเข้า ถ้าใครไม่อยากเข้าอย่าทักไป อย่าเพิ่มเพื่อนไปแล้วก็อย่าทักไปใครไม่อยากเข้านะครับ แล้วเวลาเข้าไปแล้วผมเชิญเข้า ก็ออกมาใครที่เข้าแล้วออกมาผมบล็อกหมดแหละนะครับ ผมไม่รับเข้าไปอีก ดูเอาไว้เด้อถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับนะแนวทางก็มีถูกมีผิด วันนี้ผมให้เด่นทั้งบนทั้งล่างเลขเจ็ดนะครับ จะมีหรือเปล่าไม่รู้ บอกว่าเลขผมแปลกกว่าเจ้าอื่น ก็มีเนี่ยบนเนี่ยผมชอบอยู่เจ็ดแปด แปดเจ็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 ดสี่สี่เจ็ดกลับด้วยนะ ไม่กลับตับแตกอีกแล้ว แล้วก็เก้าเจ็ดแปดแล้วก็เก้าเจ็ดสี่เก้าสี่เจ็ดนะกลับด้วย ข้างล่างเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสองแล้วก็ลองเจ็ดห้าให้น้อยๆนี่แหละถูกก็ถูกไม่ถูกก็ผิด นะดูเอาไว้นะครับ ชอบก็ลุ้นกันดู ระวังแต่มันจะออกตัวกลับเท่านั้นแหละ เพราะว่าข่าวที่แล้ว ให้ในกลุ่มน่ะสองศูนย์น่ะมันออกตัวกลับศูนย์สองนะครับ ก็ ขอบคุณที่รับชมวันนี้ก็ให้โชคดีนะครับ สำหรับใครอยากจะไปลุ้นหน่อยตอนเย็น หรือลาวหรือไทยก็แล้วแต่นะครับช่องทางที่ผมอยาก จะให้เข้าไปก็ทักทายกันได้ เอาเฉพาะคนที่อยากจะ ไปทักทายในกลุ่ม นะครับ หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์สามหก เค พี วันนี้นะครับ หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์สามหก เค พี นะครับ เข้าไปในไลน์แล้วก็ใส่ ไอ ดี ไลน์ตัวนี้แหละ แล้วก็เพิ่มเพื่อนทักแชทไป บ่ายสามโมงเย็น ผมถึงจะลงฮานอยให้ในกลุ่ม วันนี้ก็ขอให้มา สักชุดหนึ่งหรือบนล่างก็ได้ ทั้งบนทั้งล่าง สำหรับไทย ก็คิดว่า ตามสูตรมันได้เลขเจ็ดก็ตามเลขเจ็ดกันไปนะครับจะมาหรือไม่มา แต่วันนี้ชอบ ข้างล่างชอบที่เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสองนะวันนี้ เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสอง ข้างบนชอบเจ็ดแปด เจ็ดแปดแปดเจ็ดวันนี้ข้างบน ชอบมากหน่อยเด้อเจ็ดแปดแปดเจ็ด แล้วก็มีเจ็ดเจ็ดกับสี่เจ็ดนี่แหละชุดหนึ่ง วันนี้ถ้าเจ็ดไม่มาเดี้ยง <laughs> ถ้าเจ็ดไม่มาวันนี้เดี้ยงถ้าเจ็ดมาก็มีโอกาสได้เหมือนกันเพราะว่า ก็ ขอให้เข้าสักชุดหนึ่ง ในในเนี้ยเพราะว่าเที่ยวนี้เล่นแต่เลขเจ็ดหมดเลย นะถ้าบน ไม่บนก็ล่างขอให้ติดสักชุดหนึ่งนะมาเจ็ดนะ ขอให้ติดสักชุดหนึ่งขอให้มีเลขเจ็ดสักตัวหนึ่งก็พอแล้ว นะ วันนี้เพราะว่าผม เน้นไปที่บนกับล่างเลยเลขเจ็ดขอให้มาเหมือนงวดที่ให้เลขสองอ่ะ วันนั้นห้าสองบนสองสองล่างนะครับ วันนี้ขอให้ติดเลขเจ็ดก็พอแล้วนะครับ ขอให้ เอฟ ซี โชคดี